สวัสดีครับ MIT Integration Bee ต้องรู้นะแกมมา A คูณกับแกมมาของ1ลบ A มีค่าเท่ากับ พายหารด้วย sin A พาย A มีค่าระหว่าง 0 กับ1นะ สัญลักษณ์ตัวนี้คือแกมมาฟังก์ชันนะ นอกจากนะ MIT Integration Bee ต้องรู้แล้วเนี่ย นะ นิสิตนักศึกษาที่เรียนวิชาสมการเชิงอนุพันธ์ Advanced Calculus นะบางที่ก็เรียนกันในวิชา Calculus 2 แค่นั้นแหละนะ หรือว่า Calculus สำหรับวิศวกรรมที่จะเรียน Gamma Function นะ แกมมา A คูณแกมมา1ลบ A เขาอ้างใช้ตัวนี้เลยนะพิสูจน์แล้วก็อ้างใช้กันเลย นะแต่นี้พอเรารู้แล้วมันก็กลายเป็นต้องรู้หรือท่องจำใช้งานกัน นะแต่นี้ก่อนจะต้องรู้ก็มาดูข้อพิสูจน์กัน นะตำรากระดาษบางเล่มก็เรียกว่าสูตร Euler Reflection Formula นะ แกมมา A คูณแกมมา1ลบ A เท่ากับ พายหารด้วย sin A พายนะ บทนิยามของแกมมาฟังก์ชันนะแกมมา z เท่ากับ อินทิเกรตจาก0ถึง infinite นะ t ยกกำลัง z ลบ1 e กำลังลบ t dt นะ เพราะเวลาประยุกต์ใช้งานนั้นนะตัวแปรอินทิเกรตจะใช้เป็นตัว x ตัว y ก็ได้นะ แกมมา z แกมมา a ได้ทั้งนั้นนะอันนี้บทนิยาม ให้ a มีค่าระหว่าง0กับ1งั้นแกมมา a นะ แล้วก็แทน z ด้วย a นะเปลี่ยนตัว t เป็นตัว x นี่มาตามบทนิยามเลยนะ แกมมา1ลบ a นะเราก็เปลี่ยนตัว z ตัวนี้เป็น1ลบ a นะแต่ตอนนี้เราอินทิเกรตเทียบกับตัวแปร y นะ ถูกทั้งคู่นะจะอินทิเกรตเทียบกับ x หรือเทียบกับ y ก็ได้นะ ต่อไปเอาแกมมา a คูณแกมมา1ลบ a นะก็2พจน์นี้คูณกันนั่นแหละนะ สนใจแกมมาฟังก์ชันนะในระดับวิชานะสมการเชิงอนุพันธ์หรือประยุกต์ใช้งานนะตั้งแต่บทนิยามจนกระทั่งประยุกต์ใช้งาน ก็ไปดูได้ใน playlist แกมมาฟังก์ชันนะเริ่มต้นคลิปหมายเลข1ของ playlist ก็คลิปหมายเลข 342 บรรทัดนี้ลอกมาจากหน้าที่แล้วนะ ขณะที่เราอินทิเกรตเทียบกับตัวแปร y เราจะถือว่าตัวเลขนี้เป็นค่าคงตัว ดึงเข้ามาข้างในเลยนี่หลักคณิตศาสตร์ดึงเข้ามาแล้วนะ ต่อไปขณะที่เราอินทิเกรตเทียบกับตัวแปร x เนี่ย ตัวนี้เป็นฟังก์ชันของ y ถือว่าเป็นค่าคงตัวเมื่อเทียบกับตัวแปร x ดึงเข้ามาในอินทิกรัลแล้วเห็นไหม ต่อไปก็จัดรูปพิชคณิตกันนะ จากเดิมนะอินทิเกรตชั้นเดียวตอนนี้กลายเป็นอินทิเกรต2ชั้นนะเดิมเนี่ยนะอินทิเกรตชั้นเดียว2พจน์คูณกัน ตอนนี้กลายเป็นอินทิเกรต2ชั้นละนะ จัดรูป พิชคณิตธรรมดานะรวมเทอมกันนะ บรรทัดนี้ก็ลอกมาจากหน้าที่แล้วนะ ต่อไปจะเป็นการเปลี่ยนตัวแปรนะ เปลี่ยนจาก x y เป็น uv นะ ว่าเราจะเขียน u ในเทอม x y v ในเทอม x y นะหรือเขียน y ในเทอม x ในเทอม uv y ในเทอม uv ก็ได้นะ สูตรการเปลี่ยนตัวแปรนะทางด้านนี้อินทิเกรตในเทอมของ x y ลิมิตจาก a ถึง b dy ลิมิตจาก c ถึง d dx พอเปลี่ยนตัวแปรแล้วนะ ลิมิตการเปลี่ยนตัวแปร v เปลี่ยนค่าจาก a ถึง b ตัวใหญ่ u เปลี่ยนค่าจาก c ถึง d ตัวใหญ่ นะ f x นะแทน x ด้วย uv y ก็แทน y ด้วย uv แต่ต้องมีจาโคเบียนของการเปลี่ยนตัวแปรนะ จาโคเบียนของการเปลี่ยนตัวแปรนะเรียนกันในวิชาแคลคูลัสนะ แคลคูลัส1แคลคูลัส2ก็แล้วแต่มหาวิทยาลัยและแต่หลักสูตร นะบันทึกคลิปให้ดูแล้วในคลิปหมายเลข55นะ แมทริกซ์2 by 2นะอนุพันธ์ย่อยของ diff x เทียบกับ u diff x เทียบกับ v นะ diff y เทียบกับ u diff y เทียบกับ v แล้วก็หาค่า determinant นะนี่คือจาโคเบียนนะตัวนี้สัญลักษณ์ absolute นะ แกมมา a คูณแกมมา1ลบ a นะ เลือกตัวแปรและให้ตัวนี้เป็นตัว u นี่ไงเป็นตัว u ละ x บวก y เป็นตัว v นะแล้วเราก็จัดรูปพิชคณิตนะ ได้เป็น x เท่ากับ uv ส่วน u บวก1 y เท่ากับ v ส่วน u บวก1นะต่อไปก็หาจาโคเบียนอนุพันธ์ย่อยนะ diff x เท่ากับ u นะ diff x เท่ากับ v นะ diff x เท่ากับ v เข้าใจง่ายนะก็เหลือแค่ u หารด้วย u บวก1แต่ตัวนี้ต้องจัดรูปนิดหนึ่งนะ diff y เท่ากับ u นะ diff y เท่ากับ v ก็1ส่วน u บวก1นะตัวนี้ต้องจัดรูปก่อนถึงได้พจน์นี้ determinant 2 by 2คูณทะแยงคูณทะแยงแล้วลบกัน นะรวมเทอมได้จากโคเบียนละนะ Dx dy นะเปลี่ยนเป็นนะ absolute j du dv นะ เรา นะ u เป็นบวกเสมอ v เป็นบวกเสมอนะ แล้วก็เห็นไหม x y อยู่ในช่วงบวกนะก็แปลว่า v เป็นเลขบวก สัญลักษณ์ absolute ก็ไม่ต้องใช้ละ นะจากเดิมอินทิเกรต2ชั้นในเทอมตัวแปร x y นะเปลี่ยนตัวแปรแล้วนะ แทน x y ด้วย u v จนหมดเลยเห็นไหม นะแล้วก็เปลี่ยน dx dy เป็น จาโคเบียนนะ du dv ลิมิตการอินทิเกรตนะ0ถึง infinite เหมือนเดิมนะมาจากการเปลี่ยนตัวแปรละนะ จัดรูปพิชคณิตนะ u กำลัง a นะ มี u นี่หนึ่งตัวก็เป็น u กำลัง a ลบ1 u บวก1 u บวก1กำลัง2ตัดกันแล้วเหลือ u บวก1 e กำลัง v เนี่ย v กำลัง1 v กำลัง1ตัดทิ้งแล้วนะ ก็เหลือเท่านี้ ต่อไปใช้เหตุผลนะฟังก์ชัน2พจน์เนี้ยมันแยกจากกันเด็ดขาดนี่มันในเทอมของตัวแปร u นี่เทอมตัวแปร v ก็แยกเป็นอินทิกรัล2ชิ้นนะ แยกได้เลยนะในระดับวิชาแคลคูลัสเนี่ยนะ ไม่ต้องใช้เหตุผลข้างต้นว่าค่าคงตัวดึงออกมาอะไรไม่ต้องใช้แบบนั้นละนะ จากนี้ก็ จัดรูปเป็นตัวนี้2ตัวคูณกันได้เลย แกมมา a คูณแกมมา1ลบ a นะเท่ากับตัวนี้ลอกมาจากหน้าที่แล้วนะ มาดูกันว่าตัวนี้มีค่าเท่าไหร่อินทิเกรต e กำลังลบ v ได้เป็น e กำลังลบ v หารด้วยลบ1นะ รูปแบบเป็นอินทิกรัลไม่ตรงแบบนะตำราบางเล่มต้องเขียนสัญลักษณ์ให้ครบลิมิตนะ แต่ว่าตำราบางเล่มก็ละไว้นะว่าเรียนขั้นสูงขึ้นนะ ความหมายตัวนี้คือ v เป็น0 v เข้าใกล้ infinite พอ v เข้าใกล้ infinite นะลิมิตมันเป็น0 v เป็น0นะตัวนี้ได้ลบ1เพราะอินทิกรัลในวงเล็บนี้มีค่าเป็น1นะ เพราะอินทิเกรตขณะนี้ก็เหลือแค่อินทิเกรตจาก0ถึง infinite u ยกกำลัง a ลบ1หารด้วย u บวก1 du นะมีค่าเป็น พายหารด้วย sin a พาย สนใจข้อพิสูจน์จากนี่มานี่ก็ไปดูคลิปหมายเลข 1170นะ MIT integration Bee ต้องรู้นะ จากนี่มานี่คำนวณยังไง นะก็พิสูจน์ให้ดูแล้วนะแกมมา A คูณแกมมา1ลบ A มีค่าเป็น พายหารด้วย sin A พาย นะมาใช้เครื่องคิดเลขคำนวณกันนะ A เป็น1ส่วน2นะแกมมา A คูณแกมมา1ลบ A นะ นี่ใช้เครื่องคิดเลขคำนวณนะ 3.14 หรือพายนะ เมื่อกี้นะ sin A พายก็ sin พายส่วน2ก็1นะ หรือตัวเศษเป็นพายคำตอบเท่ากันนะ สนใจการใช้เครื่องคิดเลข Wolfram Alpha ก็ไปดูคลิปหมายเลข 845 เบต้าฟังก์ชันนะเบต้าฟังก์ชันเบต้า x y เท่ากับแกมมา x คูณแกมมา y หารด้วยแกมมา x บวก y เพราะฉะนั้นพอเบต้าของ a 1ลบ a นะก็ x คือ a y คือ1ลบ a นะ a บวกกับ1ลบ a ข้างล่างเหลือแกมมา1แกมมา1มีค่าเป็น1นะเพราะฉะนั้นเบต้าของ a กับ1ลบ a ก็เลยมีค่าเท่ากับพาย หารด้วย sin a พาย นะ คณิตศาสตร์ขั้นสูงขึ้นนะวิชา Advanced Calculus สมการเชิงอนุพันธ์นะแคลคูลัสสำหรับวิศวกรรมขั้นสูงก็ต้องเรียนกับเบต้าฟังก์ชันนะเรียนกันเกี่ยวกับเบต้าฟังก์ชันแกมมาฟังก์ชันพวกนี้ นะสนใจเบต้าฟังก์ชันก็ไปดูคลิปหมายเลข 498 นะ เพราะคลิปนี้เนี่ยนะจะตั้งชื่อว่า MIT Integration Bee ต้องรู้นะ จะเป็นเบต้าฟังก์ชันนะ เบต้าของ a 1ลบ a หรือแกมมา a แกมมา1ลบ a มีค่าเท่ากันนะ เอาละนะเนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ